สวีดัสสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามา พามาดูหน้าเซลล์สาวสวย ทั้งสามคนเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะพามาแนะนำเซลล์สาวสวยทั้งสามคน
อ่าเซล
พี่น้องใครว่าสวยใครสวยกว่ากัน
เซล เซลตัวกลมหนีเลยพอบอกว่าเซลสาวสวย
<laughs> ใครใครสวยกว่ากันคอมเมนต์หน่อยนะ
อ่า
นะใครคิดว่าคนนั้นคนนี้สวยเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งเข้าประกวดนางสาวไทยหมดแล้ว
ครับ ส่งโดยอ่าเกษมรถซิ่ง
นี่มาใหม่ทั้งสามเลยนะ
อ่า
นะเริ่ม เริ่มจากคนแรกน้องเอ็น
อืม
อ๋อทำไมเริ่มจากหนูอ่ะ
อ่าหนูสวยสุด
สวยสุดเลยอ้วนสุดเลยว่างั้นแหละหน้ามันเต็มจอแล้วเนี่ย
อ่า เออ
ต้องขยายนะมันเต็มเกิน
เออ
พี่พี่เสมทำไมถ่ายไกลแท้ทำไมหนูถ่ายใกล้แท้
ไก่นะนี่
อันนี้ชื่อน้องเอ็นนะ
น้องเอ็น
น้องเอ็นค่ะ
อายุสาวปี
สาวปี
ปี ยี่สิบอ่ะโอ้ย เกือบภาคผู้เยาว์
ยี่สิบเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเออโสดไหม
เอ อ
สุดแล้วแต่คนถาม
อ๋อ
กระปิดกระปอย
กระปิดกระปอย
คนถาม
โสดแล้วแต่คนถามนะ
ใช่แล้วแต่คนถาม
เออ
อยู่ที่ว่าใครถาม
อ้าว
อ่า
ถ้าพี่ถ้าพี่ปิยะถามก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใคร เออ
เออ
ถ้าพี่เสมถามก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ใครอยากซื้อรถก็ติดต่อน้องเอ็นได้ใครชอบน้องเอ็นก็ติดต่อน้องเอ็น
ได้
ใช่
ใครชอบน้องเอ็นพิมพ์น้องเอ็น
อ่าแล้วก็ติดต่อบอกขอเบอร์น้องเอ็น
ครับ
ผมจะซื้อรถเออ
อ่า
ไม่ถ้าใครพิมพ์น้องเอ็นปุ๊บน้องเอ็นทักไปหาเลยซื้อรถไหมคะ
เอ อ
นี่
เออ
โอ้ขายของเก่งด้วยวะ
เออขายของเก่งคนนี้ขายของเก่ง ใส่สร้อยเรามาไหมใส่สร้อยเรามาไหม
ใส่มาใส่มา
เอออันนี้สร้อยเสียยะบรรท่าโอ
ได้
้
คือ
เออใส่ใส่แล้วปังไหม
ไว้เซลล์คนต่อไปเลยค่ะ ปั้งเลยปั้ง
อ่าปังปุริเย่
ปิดประตู
เออ
นี่กินข้าวอะไรกันเนี่ยข้าวเที่ยงน้ำเปล่ากันเหรอ
อ่า
รอรออยู่รอก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
รอก๋วยเตี๋ยว
น้อย
มามาคนที่สองนะหุ่นยาวเขาดีมากเลย
อ๋อ อืม อ่า
หุ่นยาวเขา
หุ่นยาวเขาดี
พี่เห็นหัวเข่าเขาได้ยังไง
เอาก็แบบสูงเฟี้ยวมากเลยอ่ะเออ
สูงเฟี้ยวเออ
คุณยาเขาดี
ชื่อน้องอะไร
ชื่อหญิงค่ะ
น้องหญิง
น้องหญิง นะเอาใครชอบน้องหญิงก็คอมเมนต์เข้ามา
เออ อ่า
นะ inbox เข้ามาหาแกได้
ครับ
นะจะติดต่อซื้อรถนะไม่ใช่ถามอย่างอื่น
โสดไหมโสดไหม
เออโสด
โสดค่ะ
โสดอ่าโสดด้วย
อ่าโสดด้วยอันนี้ตอบอย่างเต็มปากเต็มคำ
อ่าเต็มปากเต็มคำ
เออ
ถ้าคนนี้ล่ะ
แล้วแต่คนถาม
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 เออ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
โอ้ยี่สิบเจ็ดเออ
สาวเจ็ด
เก้าเจ็ดเอากัน
สาวเจ็ด เท่าไอ้เสมเลยนะดูนะ
ไอเซมเท่าไหร่ละ
สาวเก้า
สามเก้า โอ้หน่าเจ้าไปสี่สิบห้าแล้วเนี่ย หน่าเจ้าไปสี่สิบห้าแล้ว
มึงก็เว่าไปใน เอฟ ซี เขาบอกว่าเอ้ยเพิ่งจะสาวเองเออ
อ๋อ
เดี๋ยวเอฟ ซี ให้กลับกล้องนะเอฟ
เออเออ
ซีบอกกลับกล้องเลยค่ะ
เสียยะนี่ก็ สามสิบสอง โดยประมาณ
แก่แล้ว
เย่แล้ว
อ้าวใครชอบแบบสูงๆเฟี้ยวๆก็ติดต่อน้องหญิงได้
น้องหญิงอ่ะอันนี้เรื่องชอบเรื่องอยากคุยเรื่องรถอ๋อ
สนใจรถดิ
อ๋อ
กูให้พวกมึงเลือกเอาว่ามึงจะคุยกับใครเข้าใจไหมเออ
อ๋อ โอเค
เอาอีกคนอีกคน
อ่า อ่า
นะอันนี้ตัวบางร่างเล็ก
ตัวบางร่างเล็กสเปคเสียยะ เออ
อุ้ย
อันนี้ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อเมย์ค่ะ
เออชื่อมีโอ้โหมาเป็นอาทิตย์แล้วกูยังจำชื่อไม่ได้สักคนเลย
น้องเมย์ น้องเมย์คนสวยของเสียยะ
อ๋อ
เออ
มีฉายาด้วย
ใช่
ฉายาว่าไง
น้องเมย์คนสวยของเสียยะ
ของเสียยะ
เออ
ต้องวงเล็บไว้ด้วยนะของเสียยะ
ใช่ ของเสียยะ
เออวงเล็บ
ทุกวันนี้ เอฟ ซี ลูกคงลูกค้าโทรมาเข้าใจผิดหมด
นาน
อ่า
แฟนเสียยะแฟนเสีย
แฟนเสียยะหรออย่างเงี้ย
อ่า
แฟนเสีย
ใช่ก็บอกเขาไปใช่
ไม่ใช่
เวลาคุย เวลาคุยจะได้จบลูกค้าง่ายๆ เออ
อืมอ่า
ลูกค้าเข้าใจผิดกันหมดแล้วตอนนี้
อืม
โอเคครับเอาแค่นี้พอใครที่มาดูรถตอนเที่ยงก็มากินข้าวกับเซลล์ได้นะครับ
ครับ
นะเดี๋ยว
ก็มานั่งกินกับเซลล์
เออมานั่งกินข้าวกับเซลล์ได้
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเซลล์ด้วยนะ ไม่ใช่ให้เซลล์เลี้ยง
เออ มานั่งกินข้าวกับเซลล์
เออ
ผู้ใดมาตอนเช้าๆถึงเที่ยงก็บอกว่า
ครับ
ห่อข้าวมากินข้าวกับเซลล์วันเนี่ย
ครับ เออเพราะสิเด็กมีกำลังใจเหตุงาน เออ
รถมาต้องเบิ้งก็ได้ เอานะขำๆนะเดี๋ยวพาไปดูคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูเซลล์เทา
เซลล์เทา ไอ้นี่เจอ
เดี๋ยวเขาจะเครียดในกูหรือเปล่าวะ
ฮะ
เซลล์หนุ่มหล่อบ้างกว่าคลิปหน้า
เออเซลล์หนุ่มหล่อ
เออคลิปหน้าเดี๋ยวเซลล์หนุ่มหล่อ
แล้วก็ค่อยไปเซลล์เทาๆ
เออ
เออ
เพราะสเปคแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
นะเดี๋ยวคลิปหน้าพาดูเซลล์หนุ่มหล่อ
อ่า
โอเคไหม
โอเค
แล้วก็มีเซลล์สาวสองด้วย
สาวสอง
เออ
เออ แล้วแต่สเปค
เออสเปค
เออ
มาที่นี่มีครบทุกสเปค
มีครบ
โอเคไหม
เซลล์ทอมมีไหมพี่
มีมีเลือกใช้
เปิดกว้าง เปิดกว้าง
เออเปิดกว้าง
แอล พี จี บี ที อะไร
มีครบ
เออ
โอเคครับขำๆนะก็เพิ่งภาพเบิ้งบรรยากาศที่ทำงานนะก็มีเซลล์สาวสวยยินดีต้อนรับนะทั้งสวยทั้งบริการดีนะมีครบหมดนะใครจะมาสมัครเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายนะไม่ได้เลือกหน้าตานะเข้าใจไหมรับหมดแต่ถ้าหน้าตาดีปุ๊บเริ่มงานเลย
ครับ รับเลย เริ่มเลย
หยอกหยอก
เริ่มก่อนเลย อ่ะไอ้ส่วนหน้าตาไม่ดีอ่ะเดี๋ยวพี่พี่ติดต่อไป
เออนี่นี่นี่เซลล์อย่างสามสามคนเนี้ยคือคือ สามเดือนขายได้คันหนึ่งแต่เซลล์เท่าๆนี้ก็ขายเดือนละสิบห้ายี่สิบคัน
ครับ สี่ห้าคัน แต่อันนี้ก็เก็บไว้
โอเคโอเค นะยินดีแค่นี้ก่อนขำๆสนุกสนานครับ